ใช่แล้ว สำหรับคนที่บรรลุระดับของมู่หลงหยุนไห่ ความยึดติดอย่างแรงกล้าที่ลึกเกินไป อาจกลายเป็นปีศาจในใจได้ ดังนั้นมู่หลงหยุนไห่จึงแยกนายออกมาโดยเฉพาะ ก็เพราะว่านายเคยเป็นส่วนหนึ่งของเขา จึงมีความทรงจำส่วนใหญ่ของมู่หลงหยุนไห่อยู่ในตัว และเพราะว่านายก็คือเขา นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมนายถึงยึดมั่นในพลังแห่งเต่าไม่ยอมปล่อยมันเลย
ที่แท้ ที่แท้เป็นเช่นนี้เอง ฉันเป็นเพียงแค่ความยึดติด
นายท่าน และหมอนั่น เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตายไปแล้วเหรอ
เมื่อความยึดติดสลาย ทุกอย่างก็ย่อมจบลง มู่หลงหยุนไห่ ปัญหาทั้งหมดที่เขานำมาก็จบสิ้นลงเสียที ไปกันเถอะ การฟื้นคืนพลังวิญญาณครั้งนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว เราก็ควรกลับกันได้แล้ว
หา จะกลับประเทศแล้วเหรอ ฉันยังอยากเที่ยวเล่นที่ทวีปตะวันตกอีกเยอะเลยนะ แม้ดินแดนลับจะถูกฝังไปแล้ว แต่ความหนาแน่นของพลังวิญญาณที่นี่ยังคงไม่ลดลงเลย ราวกับว่าเป็นตาน้ำพุเลยล่ะ
อาจจะเป็นเส้นชีพจรวิญญาณที่เหมาะสมกว่า ในอนาคตของทวีปตะวันตก คงจะมีผู้ฝึกตนปรากฏตัวมากขึ้นแน่ๆ
กลุ่มคนนอกที่ไม่มีสายเลือดเซียนโบราณ ถ้าให้ฝึกกันเอง เกรงว่าจะกลายเป็นอสูรหรือปีศาจซะก่อนมั้ง ก่อนหน้านี้ฉันยังเจอแวมไพร์อยู่เลย
น่าเสียดาย พวกเรายังไม่ได้เจอคนของสำนักผีสวรรค์ หรือว่าพวกเขาไม่ได้มางั้นหรอ อีกสองวันต่อมา สนามบินประเทศจีน
พอพวกเรากลับมาก็เจอกับทหารของฝ่ายนี้เลยนายท่าน หรือว่าพวกเขากำลังวางแผนอะไรอีก เบาเสียงหน่อย เชื่อในตัวเสี่ยวฟานก็พอแล้ว
ขอบคุณสำหรับความเหน็ดเหนื่อยนะ สหายลี่เสี่ยวฟาน เรื่องที่เกิดขึ้นในดินแดนลับ พึ่งพิษได้รายงานให้ผมทราบหมดแล้ว ไม่คิดเลยว่าในองค์กรของเราจะมีสายลับของสมาคม ดับเบิลยูแฝงตัวอยู่ ผมขออภัยเป็นอย่างยิ่ง
ไม่เป็นไร พวกเขาไม่ได้ทำร้ายผมหรือเพื่อนร่วมทางของผม แต่นายพลซู คุณควรจะตรวจสอบภายในกองทัพให้ดีหน่อยนะ
เรื่องนี้ผมจัดการไปแล้ว หลังจากมู่หลงหยุนไห่ตาย พวก ดับเบิลยูก็วุ่นวายกันใหญ่ ตอนนี้เราขุดสายลับในองค์กรของเราออกมาได้แล้ว หากไม่มีอะไรแล้ว เชิญทุกท่านขึ้นรถเลยครับ ผมจะไปส่งทุกคนเอง ครั้งนี้กองทัพขอบคุณทุกท่านมาก ถ้าไม่ได้พวกท่านช่วยไว้ ความหนาแน่นของพลังวิญญาณในทวีปมหาสมุทรต้องพุ่งสูงแน่ๆ ถึงตอนนั้น สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์จะโผล่มาเป็นพรวนแน่นอน ตอนนั้นพลังวิญญาณก็จะปกคลุมทุกพื้นที่
พูดแค่นี้ก็พอแล้วท่านนายพล ผมไม่คิดว่ากองทัพจะมีความรับผิดชอบใหญ่หลวงต่อคนธรรมดานอกเขตแดนขนาดนั้น เอาเข้าจริง การขัดขวางและลดการฟื้นฟูพลังวิญญาณในทวีปมหาสมุทรก็คือหนึ่งในแผนกลยุทธ์ของพวกคุณใช่ไหมล่ะ
ไหนๆสหายหลี่เสี่ยวฟานก็มองออกแล้ว ผมจะเสแสร้งพูดเรื่องมนุษยธรรมต่อไปก็คงดูตลกเกินไปจริงๆ ถูกต้อง การขัดขวางการฟื้นฟูพลังวิญญาณนอกเขตแดนเป็นแผนที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
เอ๋ ทำไมล่ะ ถึงพลังวิญญาณในทวีปมหาสมุทรจะเพิ่มขึ้น แต่ทั่วโลกก็กำลังเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆไม่ใช่หรอ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ